สวัสดีค่ะ หนูชื่อพี่ต้นข้าวค่ะ หนูก็มาอ่านหนังสือค่ะ กา จา ดา ตา บา ปา อา
ขา
คา ขา ฉา ถา ผา ฝา สา หา ขา
คา
คา งา ชา ซา ทา ทา นา พา พา
ฟา
ฟา พา มายา ลา ลาวา หา กา มา พายา ขา ตา อา
หา
หาอา ลา ชา หา อา
มาวา นา
นาวา ลาชา นาวาสาลา อา อานา มายา ลาตา พามา หาชา กาละ กะลา มาหา อาทายา สวัสดี